ไปซื้อตะกร้า อันอยู่ร้านนั้นทุกอย่าง 20 บาทไหมพี่น้อง เอามาปลูก ปลูกผักปลูกหยังนี่แหละค่ะพี่น้องเนี่ย ปลูก เอามาเปลี่ยนของเก่ามันนั่น <laughs> ของเก่ามันฮ้างแล้ว พอใส่อันนี้มามันก็ดูดีขึ้นไหมคะพี่น้อง มันก็ แล้วก็มีฟางนะ ไอ้เพื่อนบ้านเพิ่นเฮ็ดฟางไว้ไหมคะ ก็ไปขอเพิ่น <laughs> แล้วก็ซื้อดินมาด้วย แล้วก็ขี้งัว ขี้งัวกระสอบละ 40 บาท อันนี้ก็อัน 20 บาท แต่คันเฮาไปร้านอันขายส่งก็มีอยู่ได้ อยู่ใกล้ๆ กันนั่นล่ะ อันเฮาก็จะได้ถูกกว่ากัน เฮาซื้อโลหนึ่งสิ มันก็สว่าเฮาได้แถมอันนี้อยู่ประมาณอันหนึ่งหรือสองอันนี่แหละ จำบ่ได้ <laughs> ก็ว่าสิไปซื้อร้านขายส่งจักว่าจักเทื่อแล้วล่ะ แต่ว่ามันนั่น ขี้คร้านแวะจั่งใดดอก รถมันหลายอยู่หั่น ลางเทื่อเขาเจ้าก็ปิดร้านก่อน แต่ว่าร้านนั้น ร้านนี้ก็เพิ่นนั่น เพิ่นก็ปิด บ่ได้ถามเพิ่นดอกว่าปิดจักโมง ลางเทื่อเฮาเข้ามา เฮาก็เห็นเพิ่นสิแหมค่ะ ก็ได้อุดหนุนเพิ่นอยู่ประจำ <laughs> เที่ยวไปซื้อเพิ่นเทื่อละสามใบ สี่ใบ สองใบ สามใบจั่งซี้ล่ะ เพิ่นก็เลยเว้าหยอกเพิ่นว่า <coughs> ข้อยอันมาซื้อเทื่อละน้อยๆ นี่ล่ะ <laughs> ให้เมียเจ้าหึง <laughs> คิดซั่วๆ <laughs> แล้วเพิ่นว่า โอ๊ย แต่กี้เมียลาวเฝ้าร้านเนาะ ก็รู้จักกันอยู่ดอก เพิ่นก็ว่าเมียข้อยบ่มาจักเทื่อดอก <laughs> ข้อยนอนได้อยู่นี่ล่ะ ว่าซั่น เพิ่นว่า เว้าหยอกเพิ่นซื่อๆ พี่น้อง บ่ได้มีจุดประสงค์อันอื่นดอก อันนี้ก็เอาอันว่านหางจระเข้มาลง เดี๋ยวจะ อันนี้ก็จะลงรีโนเวทใหม่นี่ นี่พี่น้อง แซ่บแซ่บเด้ อันนี้ไหม อีหยังก็ล่ะ ไอ้ผักปังไหมพี่น้อง อันนั้นก็ผักวอเตอร์เกรส นั่นล่ะ ก็จะผักสวนครัวเรากินได้ โอ้ คิดพ้อแล้ว ไอ้มีโหระพามื้อเช้านี่เตรียมไว้อยู่ เดี๋ยวสิเอามาลง เอามาลงกระถางนี่ล่ะ แล้วก็สิเอาผักอัน ผักคุณเลิศ ผักนางเลิศมาลงคือกันพี่น้อง มัน อันเฮาลาเฮาปวดแข้วปวดหยังนี่ เทิงฮากเทิงต้นเด้อพี่น้องเด้อ ถอนออกมาต้ม ต้ม อัน ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเนาะ ต้มแล้วใส่เกลือนำ เฮามาอมไว้ อมไว้ แล้วก็บ้วนถิ่ม อมไว้บ้วนถิ่ม อมไว้บ้วนถิ่ม 3-4 มื้อมันก็เซาดอกพี่น้อง ขนาดข้อยอันเหงือกโยกเลยเด้ ฟันโยกเลยเด้ มันก็ยังเซา มันดีดีมันเถาะ แต่ว่าต้นนั้น ต้นมะฮุ่งนี่คือสิบ่ทรง คือสิบ่คือดอก คือเพราะว่าเพิ่นบ่ได้อยู่อั่นหม่องอันนี้ โอ้ย มาเฮือนกัน อัน เฮ็ดบ่ทันได้แล้วเนาะ สีซื้อมาทาเหล็กไหม สีมากันสนิมซื้อมาทาเหล็ก โดนขโมย <laughs> โอ้ย บ่อยากพากย์ดอก แต่ขโมยสองเทื่อสามเทื่อ ก็ถามลูกอยู่ว่า เห็นผู้ใดบ่ ถามไผก็บ่มีผู้ใดจับได้ดอก เฮาบ่มีกล้องวงจรปิด ได้แต่ทำใจละพี่น้อง เฮาใช้บ่ทันเบิดแหม เอาเทิงแปรงไปนำ เอา บ่อยากจ่มดอก ถือว่าฟาดเคราะห์ไป <laughs> เข้าไปใช้ก็ดี เขาอาจจะบ่มี คิดส่ำนี้ล่ะ มันก็หงุดหงิดแหน่เป็นธรรมดา เป็นเรื่องธรรมดาล่ะ <laughs> อ้าว บักมี่หน่วย สองหน่วยอยู่นี่ หน่วยหนึ่งสุกแล้ว หน่วยนี้ก็ใกล้แล้ว เพิ่นเขาเจ้าจองไว้ เพิ่นเอาไปแล้วหน่วยหนึ่ง หน่วยนี้เดี๋ยวเพิ่นก็มาเอาค่ะพี่น้อง โอเค ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามารับชมค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ